ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ MGEP นะครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบระบบ KERS กันอีกรอบนะครับผมว่าถ้าเราใช้ระบบ KERS แล้วเนี่ย ไฟเบรกจะออกหรือเปล่านะครับ เวลาเราถอนคันเร่งนะครับผมแล้วระบบ KERS ทำงานเนี่ย ไฟเบรกมันจะออกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปขับรถกันเลยนะครับผม นะครับผมตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 82% นะครับระบบ KERS ทำงานแน่นอนนะครับผม เราจะขับแล้วก็ เช็คดูนะครับว่าไฟเบรกมันจะออกหรือเปล่านะ โอเค เราจะขับถึง100นะครับแล้วก็ ใช้ระบบ KERS ดูนะครับว่า ไฟเบรกมันจะ ทำงานไหม ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้แตะเบรกนะครับผมแตะเบรกก็ ไฟเบรกทำงานนะครับ ระบบ KERS ของ MGEP นะครับผมจะทำงานเนี่ยความเร็วตั้งแต่ 20 ขึ้นไปนะครับผมพอถึงความเร็ว 20 แล้วเนี่ยระบบจะตัดนะครับผม ต้องใช้เบรกช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรามาที่ความเร็ว 6-70 เนี่ยเรายกคันเร่ง ความเร็วมันก็จะหน่วง ด้วยความเร็ว หน่วงลงเยอะนะครับ แล้วเบรกไฟเบรกเนี่ยจะทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เราเริ่มเคลื่อนตัวแล้วนะครับผม ไปครับ ที่ความเร็ว 70 นะครับ ไม่มีไฟเบรกนะครับผม ที่ความเร็ว 90 นะครับ เดี๋ยวถอนคันเร่งครับถอนคันเร่งครับ ก็ไม่มีไฟเบรกนะครับ ไม่มีไฟเบรกนะครับ ถึงความเร็ว 60 ก็ยังไม่มีไฟเบรกนะครับ 40 ก็ไม่มีไฟเบรกนะครับ 80ถอนคันเร่ง ก็ไม่มีไฟเบรกนะครับ เราจะปรับเป็น KERS 3นะครับผม KERS 3ความเร็ว 80 นะครับ ไม่มีไฟเบรกนะครับผม ไม่มีไฟเบรกเกิดขึ้นครับผม อันนี้มันก็เนี่ยเราก็ปล่อยไหลก็ไม่มีไฟเบรกเลยนะครับ อันนี้ต้องเบรกเองครับข้างหน้า สรุปนะครับผมขับมาค่อนข้างจะ นานนะครับ ไหนอีกรอบนะครับ ปล่อยนะครับไฟเบรกจะขึ้นไหม ไม่มีไฟเบรกนะครับผม ไม่มีไฟเบรกนะครับถึง 40 ก็ไม่มีนะครับผม ไปต่อครับ ไปต่อนะครับผม ถอนคันเร่งครับ เข้าโค้งด้วยนะครับก็ไม่มีไฟเบรกนะครับ คราวที่แล้วนี่เป็นข้อคอรหากันนะครับผมเพราะว่าผมทดสอบที่แบตเตอรี่ 96% นะครับผม ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 80% นะครับ แต่ก็ไม่มีไฟเบรกเกิดขึ้นนะครับผม อันนี้เราต้องระวังข้างหลังเองด้วยนะครับเพราะว่า บางทีเรายกคันเร่งเนี่ย พอยกคันเร่งปุ๊บ เนี่ยฮะ regen ทำงาน แต่ไม่มีไฟเบรกออกนะครับ ไปถึง ลองเอาถึง120นะครับ120ถอนคันเร่งครับ ไม่มีนะครับผมนอกจากจะแตะเบรกเองนะครับผม โอเคนะครับผม สรุปเราไม่เจอไฟ เบรกเลยนะครับนอกจากนี้อันนี้แตะเองนะครับผม นี่แตะเองนะครับ เราไม่เจอไฟเบรกในระบบ Regen ของ MG EP นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่า ZSEV เป็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่า MGEP ไม่เจอไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกไม่ทำงานนะครับเวลา ถอนคันเร่ง